สวัสดีครับ JT ฟาร์มครับผม นกกระจอกเทศสุรินทร์ครับ ก็ มาชมอ่า พ่อพันธุ์อ่านกกระจอกเทศเราครับผม อันนี้พ่อพันธุ์ชบาครับผมโอ้โหแอบไปนู่นแล้วครับ ก็โดนดุเมื่อกี้ครับผม อ่าซูมเข้ามาหน่อยดูครับผมนู่น ยืนหนุ่มมุมนู้นครับผม อันนี้ก็จะเป็นคอกบ้านๆจาก JT ฟาร์มเราครับผม นี่เช้านี้เราก็ตัดเนเปียครับโอ้โหเนเปียเราสวยงามมากเลยครับผม อันนี้ปลูกไว้ครึ่งของครึ่งของครึ่งงานครับผม <laughs> พอได้กินครับดูดูครับผมนี่นี่นี่เรามาปลูกไว้แล้วนะครับเราก็จะ เก็บชุดนี้แหละครับผมไว้ให้อาหารนกกระจอกเทศกันครับผม อันนี้มาชมพ่อพันธุ์ครับเช้านี้ก็ ก็คือได้ ได้ผสมแล้วครับแต่ว่ายังไม่พอใจครับผม จะจัดอีกครับผมดูอ่าซูมให้ดูครับพ่อพันธุ์คอแดงของเราครับผม ดูครับผมดูความสวยงามครับผมดูลักษณะการยืนครับผมนกพร้อมผสมพันธุ์นกห้าปีนะครับผมนี่นกห้าปีโอ้โหพ่อพันธุ์ชบาอันนี้ไม่ได้แต่งไม่ได้แต่งภาพพูดผิด <laughs> ไม่ได้แต่งภาพไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับก็คือแบบเพียวๆเลยครับดูสิอือหือ หำนี่เท่าลูกมะพร้าวแล้วก็แบบคอนี่ยืดแบบสวยเลยครับผมตอนนี้อ่าเป็นเป็นสัตว์เต็มที่เลยครับผมแบบถ้าเป็นช้างก็ตกมันเต็มที่เลยนะครับผมก็คือแบบแดงเถือดไปทั้งคอทั้งขานะครับผม ตกมาปีนี้พ่อพันธุ์ของเราคือแบบแดงมากเลยนะครับผมแบบแดงแบบผิดสังเกตก็คือออกเป็นคอแดงเลือดร้อยเลยนะครับผมก็คือหมายความว่าก็คือเขาจะแดงทั้งตัวเลยนะครับผม นี่ครับโอ้โหดูลักษณะการยืนของพ่อพันธุ์นะครับผม แบบยืนแบบสง่ามากเลยนะครับผมนกสวยครับผมจาก JT ฟาร์มครับ JT ฟาร์มฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ครับผมใครสนใจนกกระจอกเทศก็ สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับผมวันนี้เราก็จะ พาเข้ามาชม อีกฝั่งหนึ่งของคอกเราครับผมนี่มันจะเป็นสองพักนะครับผม คอกนี้ก็ไว้สำหรับกักนกครับผมแต่ตอนนี้ไม่ได้กักแล้วครับผมก็ปล่อยให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราอ่าเดินทะลุเข้ามาหากันครับผมก็ยังไม่ได้เข้าไปทำความสะอาดเลยครับผม ต้นอ่านี่ก็ยาวมากแล้วครับนี่เข้าไปไม่ได้ครับพ่อพันธุ์เราห่วงมากไม่ให้เข้าเลยครับผม ตอนนี้ก็ ไปยืน ยืนโชว์ครับผมตอนนี้เขายืนโชว์ครับรู้สึกว่าจะมี คนอยู่ฝั่งนู้นครับเขาก็เลยแบบไปยืนอ่ายืนดูครับผมอืม โอ้โหครับผมดูความสวยงามของ JT ฟาร์มของเราครับผมพ่อพันธุ์สวยๆนกสวยๆครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์ตัวหนึ่งแล้วก็ในคอกนี้ก็จะมีสามตัวนะครับผมนู่นอีกแม่ตัวหนึ่งครับผม โอ้แม่ตัวนู้นเป็นคอแดงนะครับผม ในส่วนตัวนี้จะเป็นแม่คอน้ำเงินครับผม จะมีแม่คอแดงอยู่ฝั่งนู้นครับที่คอเป็นสีขาวนู่นนะครับผมจะเป็นแม่พันธุ์คอแดงแล้วเราก็มาผสมกับพ่อพันธุ์คอแดงเราครับผม คอแดงของเราเลือดร้อยนะครับผม โอเค ท่านใดที่สนใจลูกพันธุ์ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมเราต้องถอยก่อนนิดนึงครับเพราะว่าเขามาแล้วครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับต้องถอยนะครับผมถ้าไม่ถอยก็ไม่ได้นะครับผมดูดูความงามของเขาครับวันนี้โชว์ครับวันนี้ไม่ค่อย เกรี้ยวกราดเท่าไหร่ครับคือแบบอยากอยากโชว์ความสวยงามหรือเปล่าครับอ่ะเอาลูกอ่ะจะได้โชว์อวด YouTube หน่อยว่าฟาร์มเราก็มีสายพันธุ์ดีๆไม่จำเป็นต้องไปซื้อกับฟาร์มใหญ่ <laughs> อ่าฟาร์มเราก็มีสายพันธุ์ดีๆครับผมไม่จำเป็นต้องอ่าไปที่ฟาร์มใหญ่ก็ได้นะครับฟาร์มเล็กๆเราก็แบบโอ้โหบริการประทับใจครับผมก็มีสายพันธุ์ดีๆแบบไว้ให้พี่น้องได้ศึกษาร่วมด้วยช่วยกันครับผมดูหน้าอกเขาครับหน้าอกนกจอกเทศเป็นแบบนี้นะครับผมตอนนี้ก็หน้าแข้งก็แดงเหมือนกันครับผมดูผิวเนื้อครับผมตอนนี้ก็แดงเถื่อนเลยครับผม ไปแล้วครับไปฝั่งโน้นแล้วครับผม อ้าวติดกล้องไปก็ <laughs> นี่ครับผมพ่อพันธุ์ของเราโอ้โหวันนี้ไม่ค่อยเคี่ยวกาดแต่ก็ไล่จนนะครับผมไล่จนแบบตัวเมียกลัวไปแล้วครับผม นี่ครับใครสนใจลูกพันธุ์ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า เก้า หก หนึ่ง สี่ นะครับผม JT ฟาร์มฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ยินดีบริการยินดีให้คำแนะนำในการเลี้ยงเกี่ยวกับนกกระจอกเทศทุกสิ่งทุกอย่างได้เลยนะครับ สนใจก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ